สวัสดีค่ะ P Plus 89 Thailand วันนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กับรายการ The Thip Creator ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับคอนเทนต์การสร้างรายได้จาก YouTube สืบเนื่องมาจากมีการ request จากเพื่อนๆของแอดเองนี่แหละค่ะ ว่าอยากจะให้ทางช่อง P Plus 89 Thailand สอนวิธีการสร้างรายได้จาก YouTube จัดไปค่ะ จากประสบการณ์แอดนะคะในการเป็นยูทูบเบอร์บอกไว้ก่อนนะคะว่าเราสามารถหาเงินจากช่อง YouTube ของเราได้จริงนะคะ โดยเราจะได้มากหรือได้น้อยขึ้นอยู่กับความขยันในการตัดต่อคลิป และก็ความขยันในการอัปโหลดคลิปวิดีโอลงในช่อง YouTube ของเราเองนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มสร้างรายได้จาก YouTube กันค่ะซึ่งจะมีทั้งหมด 11 ขั้นตอนนะคะ เป็น 11 ขั้นตอนที่เราทำครบ 11 ขั้นตอนแล้วเราได้เงินจาก YouTube เลยนะคะ และคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 1 และก็ขั้นตอนที่ 1 ในการสร้างรายได้จาก YouTube นะคะ เป็นการสมัคร Gmail นั่นเอง เรามาดูวิธีในการสมัคร Gmail กันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่แอป Chrome นะคะ จากนั้นนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ google.com นะคะ พิมพ์ตรงช่องค้นหานะคะว่าสร้างบัญชี Google นะคะ ต่อมานะคะพอเรามาอยู่ตรงหน้าของ Google เสร็จ ตรงช่องค้นหาสร้างบัญชี Google นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเปลี่ยนเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปเป็นแบบ PC นะคะ ก็คือให้เราเปลี่ยนหน้าจอจากหน้าจอแบบมือถือเป็นแบบคอมพิวเตอร์ PC นะคะ คือให้เราไปที่ตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราติ๊กถูกตรงคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ ติ๊กถูกแบบนี้เลย ทีนี้หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเหมือนใน PC หรือแบบคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ต่อมานะคะให้เราเลือกเว็บไซต์นะคะที่เขียนว่าสร้างบัญชี Gmail ขีด Gmail ความช่วยเหลือนะคะ และก็จะมีคำว่าสร้างบัญชี Google เช่น YouTube นะคะ ให้เราเลือกเว็บนี้นะคะ จิ้มไปเลยนะคะ ต่อมานะคะจะมาตรงหน้าของ Support Google แล้วนะคะ ให้เราเลือกตรงกรอบสีแดงที่เขียนคำว่าสร้างบัญชีนะคะ เลือกเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาอยู่ในหน้าของการสร้างบัญชี Google แล้วนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเราจะต้องกรอกชื่อและก็นามสกุลที่เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัตรประชาชนของเรานะคะ กรอกลงไปเลยนะคะ และในช่องของชื่อผู้ใช้ก็คือชื่ออีเมล address ของเรานั่นเองนะคะ เราจะใช้ชื่ออีเมลแบบไหนก็ได้นะคะ ตามสะดวกแล้วก็ตามที่เราจำง่ายเนาะ ต่อมานะคะในช่องรหัสผ่านก็ให้เรากรอกรหัสผ่านลงไปเลยนะคะ จะได้ทั้งตัวอักษรนะคะ และก็ตัวเลขเนาะสลับกันได้เลย จากนั้นนะคะเราจะมาอยู่ในหน้าการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะคะ ก็ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราที่ใช้จริงลงไปนะคะ กรอกลงไปเลย แล้วก็เลือกคำว่าถัดไปค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณตรงนี้ Google นะคะจะส่งรหัสผ่านมาให้เรา 6 หลักผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งเราก็ต้องกรอกลงไปนะคะ เป็นรหัสผ่าน 6 หลักเนาะพอเรากรอกเสร็จนะคะ ให้เราเลือกคำว่าถัดไปนะคะ ทีนี้ก็จะมาอยู่ในหน้าของยินดีต้อนรับสู่ Google นะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะมีการโชว์เบอร์โทรศัพท์ของเรา และก็โชว์อีเมลของเราที่เราสมัครไว้เมื่อกี้นะคะ และก็จะมีธงชาติขึ้นมาให้เราก็คือประเทศไทยนะคะ เราก็เช็คว่าใช่อีเมล เบอร์โทร แล้วก็ธงชาติประเทศไทยหรือเปล่านะคะ ให้เราเช็คตรงนี้ก่อน จากนั้นนะคะก็ให้เรากรอกวันเดือนปีเกิดลงไปนะคะ ซึ่งปีนะคะก็คือปีคริสตศักราชนะคะ ไม่ใช่ปีพศของไทยนะคะ เราต้องกรอกเป็นปีคริสตศักราชของต่างประเทศนะคะ และก็ตรงส่วนของเพศนะคะ ก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกอีก 4 ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกของเพศนะคะก็จะมีเพศหญิง เพศชาย ไม่ต้องการตอบ และก็กำหนดเองนะคะ เราก็เลือกได้เลยเนาะโอเค ต่อมานะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่แอดได้กรอกลงไปนะคะ วันเดือนปีสมมติของแอดเองนะคะ อันนี้คือปี 2000 ก็คือปีคศนั่นเองนะคะ ถ้าเรากรอกเป็นพศหรือพุทธศักราชจะไม่ได้นะคะ จากนั้นเราก็เลือกถัดไปนะคะ ต่อมานะคะ ในหน้าของการใช้หมายเลขโทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์มากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็ให้เราเลือกโอเคใช้เลยนะคะ ต่อมานะคะในหน้านี้นะคะก็คือความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดของ Google นะคะ ก็ให้เรากดฉันยอมรับไปนะคะ โอเค ถ้าเราเข้ามาสู่ตรงหน้า Google บัญชีนะคะ หรือบัญชี Google เนาะที่เขียนว่ายินดีต้อนรับคุณเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเรานะคะ อันนี้คือชื่อสมมติของแอดเองนะคะ ใช้สมัครให้ทุกคนดูเนาะจบในการสมัครอีเมลนะคะ หรือสมัคร Gmail เพื่อใช้ในการสมัครสร้างรายได้จาก YouTube นั่นเอง คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ EP ที่ 2 เป็นการสร้างช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ